เฉลยตัวละครลับพรหมลิขิตเซตใหม่บอกเลยซับซ้อนจนคาดไม่ถึง เซอร์ไพรส์แฟนละครพรหมลิขิตอีกครั้งหลังตอนที่ สิบเอ็ด ซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ที่ผ่านมามีการเพิ่มรายชื่อตัวละครลับเข้ามาในไตเติ้ลเรื่องด้วย สร้างความสงสัยและตื่นเต้นให้แฟนๆพรหมลิขิตไปตามๆกันว่าตัวละครลับเหล่านี้คือใคร และเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวอย่างไร เพราะใช้ระดับพระนางของช่องอย่างพลนวัฒน์น้ำหวาน ภูริตา เพื่อนคณินและหลิงหลิงสิริลักษณ์มาร่วมแสดง กระทั่งมีคอมเมนต์แจกแจงจากชาวเน็ตคาดว่า ตัวละครสี่ตัวนี้น่าจะเป็นชาติภพเก่าของพระนางสองคู่คือ พ่อเดชกับแม่การะเกด เกศสุราง และพ่อฤทธิ์กับพุทธตาล การะเกด ในสมัยทวารวดีนั่นเอง รอรับชมย้อนไป หนึ่งพัน ปีสุริยราชาสมัยทวารวดี ดอกจันนวัฒน์ผู้พันทัชศรีรับบทแม่ทัพอนิลบท ดอกจันภูริตาสุปินชุมภูรับบทเจ้าหญิงอาทิตยา ดอกจันคณินชอบประดิษฐรับบทที่คำพรราชา ดอกจันสิริลักษณ์คองรับบทพระนางจันทราวดี ดอกจันวัชรชัยสุนทรสิริรับบทชีปะขาว สุริยราชา เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์มาให้แฟนๆลุ้นกันแบบรัวๆเลยทีเดียว ดังนั้นห้ามพลาดละครพรหมลิขิตเด็ดขาด